ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมินนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Nitecore NEW P12 นะครับ Nitecore NEW P12 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ตามสภาพเลยนะครับ ลูกค้าใช้งานมาอย่าง สมบุกสมบันมากนะครับ ก็ นี่นะ ร่องรอยการใช้งานเต็มตัวไปหมดเลยนะครับ ก็ สำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับก็ อาการที่เป็นก็คือ กดแล้วไม่ติด กด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดนั่นเองนะ ใส่ถ่านอะไรแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ ก็ร่องรอยจากการใช้งานนะครับ ก็คือทำตกบ่อย นะครับ ตกกระแทกตกอะไรพวกนี้บ่อยๆนะครับ ไม่เป็นผลดีต่อตัวไฟฉายแน่นอนนะครับ นะแล้วก็ไฟฉายรุ่นนี้รุ่น NEW P12 ถอดยากมาก ยากจริงๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำการถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ตัวไฟฉายสามารถถอดได้ทั้งตัวด้วยมือเปล่านะครับ แบบนี้เลย นะ ปกติแล้วมันไม่สามารถถอดได้นะครับ อันนี้ผมทำการล้างคราบกาวออกหมดนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นผลดีตรงที่ว่าถ้าถอดซ่อม ก็จะง่ายกว่าเดิมนะครับ แต่ก็มีผลเสียเหมือนกัน เช่น ต้องระวังเรื่องน้ำเข้า นะครับ จะเอาไปตากฝนใช้งานหนักๆเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ไปจุ่มน้ำโยนใส่กระป๋องน้ำนะครับ อันนี้ไม่รับประกันนะครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ เพราะว่า ตัวไฟฉายนั้นที่มันมีคราบกาวต่างๆนะครับ ผมได้ทำการถอดล้างเรียบเลยนะครับ ตอนนี้ ทั้งตัวไฟฉายทุกชิ้นส่วนนะครับ ถอดออกได้หมดเลย ทุกส่วนนะ ย้ำเลยว่าตอนนี้ตัวไฟฉายถอดได้ทุกส่วนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถอดไว้นะครับ หรือถ้ามันเสียไปในภายภาคหน้านะ ก็ทีนี้ก็จะซ่อมยากนะครับ ยากถึงยากมากเนาะ ก็หรืออาจจะไปหาช่างคนอื่น ช่างคนอื่นก็ยิ้มเลย เพราะว่าตอนนี้ผมถอดออกหมดแล้วนะครับ มันซ่อมง่ายนะ แต่การที่โรงงานเขาใส่กาวมาเนี่ย เพื่อกันคนที่ไม่ได้ช่างถอดออกมาด้วย แล้วก็กันน้ำเข้าตัวไฟฉายด้วยนะครับ จึงทำให้โรงงานเขาใส่กาวออกมาเยอะมากนะครับ นะ ถ้าคนที่สายช่างหรือคนที่เคยลองถอดเองนะครับ จะรู้เลยว่า ทำไมมันแน่นอย่างนี้วะ <laughs> ทำไมต้องไฟฉายทำไมต้องใส่กาวมาเยอะแยะมากมายเลยบางคนนะครับ ถอดไม่เป็นเนาะก็เอาคีมล็อก ประแจคอม้า หรือพวกครีมอะไรต่างๆนะครับจับที่ตัวไฟฉายเลย นะ ทำให้เกิดริ้วรอยเยอะแยะมากมายไก่กองเลยทีนี้ตัวไฟฉายแบบโอ้บางทีมาผมก็เสียดายไฟฉายนะ เพราะว่า ริ้วรอยมันเป็นคราบเขาเรียกอะไรอะ ฟันของครีมนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ อย่างพวกอันนี้เขาเรียกประแจคอม้านะครับประแจคอม้าที่ปรับระดับได้แบบนี้นะ เนี่ยแล้วพวกฟันประแจคอม้าเนี่ยมันคมนะครับ มันเป็นร่องแบบนี้จริงอยู่มันจิกเวลาบีบนะครับเวลาถอดนะ จิกอยู่นะ จิกเข้ากับเนื้อตัวไฟฉายนะครับแล้วตัวไฟฉายเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมประแจคอม้ามันเป็นเหล็กนะครับ เวลาที่เราบีบเข้าไปลึกๆบีบเข้าไปแน่นๆอันนี้ผมไม่ได้บีบนะแค่ลองสาธิตดูนะ เวลาเราบีบเข้าไปลึกปึ๊กเนี่ยมันจิกอยู่แล้วถ้าเวลาเราไขแล้วเกิดรูดนะครับ พอรูดเสร็จปุ๊บ เนื้ออลูมิเนียมมันนิ่มนะครับ ตัวไฟฉายเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวอลูมิเนียมมันนิ่ม พอบีบปุ๊บ มันก็รูดนะครับพอรูดปุ๊บก็เกิดทีนี้รอยขูดรอยข่วนรอยบีบฟันรอย อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีนี้มหาศาลนะครับ ถ้าจะถอดนะครับส่งมาให้ช่างถอดซะดีกว่านะครับเสียดายไฟฉาย ออกไม่ออกก็จะว่ากันอีกเรื่องนะเพราะบางที ต้องยอมรับนะบางทีช่าง ไม่ได้เก่งทุกคนนะครับตัวผมเองก็ไม่ได้เก่ง บางตัวก็ถอดออกบางตัวไม่ออกก็มีนะครับบางตัวนี่ผมถอดจนท้อเลย อย่าง อันเนี้ย เป็นไฟสปอตไลท์ ของพี่ลูกค้าท่านหนึ่งที่ส่งมาซ่อม อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูอันนี้ก็ถอดจนท้อเลยเหมือนกัน นะครับ เป็นสปอตไลท์ติดรถ บิ๊กไบค์นะครับพวกBMW นะครับ S1000 หรืออะไรพวกเนี้ย ที่เป็นรถ CC สูงๆนะครับพวกนี้รถใหญ่เขาจะใช้สปอตไลท์ใหญ่มากนะครับ ตัวเนี้ยพี่ลูกค้าก็ส่งมาซ่อมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมก็ถอดจนท้อเลยเหมือนกันนะครับ นั่งถอดไปเนี่ย เสียเวลาไปแล้ว 3-4 วัน นะครับถ้านับเป็นชั่วโมงนะ ถอดเสียเวลาไปแล้ว 3-4 วัน นะครับ ไม่ออกทำยังไงก็ไม่ออก จนบางทีผมก็ท้อเหมือนกันอยากจะทุบทิ้ง <laughs> นะครับไม่รู้มันจะใส่กาวอะไรแบบโอ้โหมหาศาลขนาดนี้ นะครับ พี่เจ้าของสปอตไลท์ตัวนี้เขาก็ถามว่าเป็นไงมั่งช่างถอดออกไหมถอด ไม่ออกนะครับยอม นะคะ ต้องทิ้งไว้ก่อนนะเพราะว่ามันเสียเวลาผม นะครับเสียเวลาลูกค้าหลายหลายท่านอื่นเขาด้วยนะที่เขาส่งงานมาซ่อมแล้วต้องรอคิวอยู่นะครับเพราะว่า ตัวสปอตไลท์เนี่ยมันถอดไม่ออกนะ พวกนี้เขาทำมาเพื่อกันน้ำเข้านะครับ กันน้ำเข้าเลยแล้วก็กันถอดด้วย แต่ก็กันเกินไป กันจนแบบ ไม่ไหวนะครับก็เลยต้องขอวางไว้ก่อนนะ แล้วก็ทำงานอื่นทำงานที่ ลูกค้าท่านอื่นเขาส่งมาให้เราได้ก่อนนะครับเราจะได้ส่งงานกลับไปให้เขาเพราะว่าผมเสียเวลาถอดตัวนี้แล้วไม่ได้ตังค์นะครับ ก็ต้องวางไว้ก่อนเนาะเพราะว่าพี่เจ้าของไฟฉายสปอตไลท์นี่เขาก็บอกเลยว่า ซ่อมได้ ก็เอากลับถ้าซ่อมไม่ได้ก็เอาไว้เป็นครูนะครับเพราะว่าส่งโรงงานก็ซ่อมก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าสั่งนำเข้ามา เนาะ ก็เคยส่งเขาเคยส่งไปให้ช่างคนอื่นและหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับก็ถอดไม่ออกเหมือนกันนะก็เลยจำเป็นต้องวางไว้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกับตัวไฟฉายตัวNitecore NEW P12 นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ อันนี้ก็เปิดแล้วติดเลยนะครับเปิดที่สวิตช์ท้ายสวิตช์ท้ายได้ทำหน้าที่เปิดปิดนะครับแล้วส่วนสวิตช์คอทำหน้าที่เปลี่ยนโหมด นี่นะครับ อันนี้โหมด moonlight นะครับ กดค้างเป็นโหมด strobe กดค้างอีกครั้งหนึ่ง เข้าโหมด ไฟแฟลชบอกตำแหน่งเวลาเราหลงป่ากดค้างอีกครั้งหนึ่ง เป็น SOS นะครับ กดครั้งหนึ่งก็จะเข้าโหมดวนลูปก็มาเป็นโหมดกระพริบโหมด strobe นั่นเองนะครับ หรือถ้ากดออกจากโหมด strobe ก็กดค้างออกกดตึกหนึ่งนะครับก็ จะเข้าโหมดปกติได้เลยนะครับ นะ สำหรับ P12 ตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โหมดฟังก์ชันต่างๆก็กลับมาใช้งานได้นะครับ อันนี้ที่มันพลิกกระพริบกระพริบนี้เป็นเพราะผมเปิดกดเองนะ มันอยู่โหมดแรงสุดนะครับ ถ้าสมมุติว่าส่องตาคนเข้าบ้านนะครับเกิดแค่แป๊บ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 โอ้เรียบร้อยตา ถ้าโจรเข้าบ้านนะ สำหรับไฟฉายตัวนี้นะผมถือว่าเป็นแนว tactical ได้ โอเคนะครับ มันจะกระพริบตามจังหวะมือที่เรานิ้วกดได้เลยนะครับ ยังไงก็ ตาภาพมัวแน่นอนนะครับ สำหรับไฟฉายตัวนี้นะก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายได้แล้วเนาะ รู้สึกว่าพี่เจ้าของไฟฉายตัวนี้น่าจะส่งมาก่อนปีใหม่ด้วยนะครับ โอเคก็ งานล่าช้ายังไงต้องขออภัยนะบางที ผมติดงานขายของที่บ้านแล้วก็มีงานค้างที่ซ่อมอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยพี่เจ้าของไฟฉายหลายๆคนเนาะ เพราะว่าผมมีงานประจำก็คือเป็นงานหลักที่บ้านขายค้าขายนะครับ ส่วนงานซ่อมไฟฉายเนี่ยมันเป็นงานอดิเรกที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ เป็นอาชีพเสริมนั่นเองนะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ก็ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-423-2399 ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นนะครับยินดีให้บริการนะครับ แต่ถ้าจะโทรมาขอเป็นเวลาตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ ก็โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูง by ช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ